ที่บ้านหัวเรือ ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มจิตอาสาชุมชนวัดสารพัดนึก และอาสาสมัครตำรวจ จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ นำขยะมารีไซเคิลให้แก่ผู้ติดยาเสพติด เพื่อให้สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างอาชีพได้อีกทาง เป็นการช่วยลดปริมาณขยะในชุมชนได้เป็นจำนวนมาก เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อสุขภาพที่ดีในชุมชน โดยในวันนี้ได้มีการให้ความรู้และฝึกการคัดแยกขยะออกเป็นหมวดหมู่ เช่น พลาสติก ขวดแก้ว กระดาษหนังสือพิมพ์ ขยะอันตรายเป็นต้น จะมีการคัดแยกขยะที่ขายได้ และขยะที่ไม่สามารถนำไปขายต่อได้ เช่น กล่องนม ถุงพลาสติกบรรจุน้ำยาปรับผ้านุ่ม ผงซักฟอก และขยะที่ย่อยสลายได้ยาก จะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์รีไซเคิลต่างๆ ออกจำหน่ายสร้างรายได้ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูก ซึ่งทางโครงการเองได้มีการส่งเสริมให้ผู้ติดยาเสพติด ปลูกผักสวนครัวเลี้ยงไก่ ทางนี้หลังจากการอบรมแล้วจะสามารถนำไปประกอบอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวสำหรับโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติได้มีการปักกลดอยู่ที่บ้านหัวเรือ ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นระยะเวลา 3 เดือน ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 3 ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ตำรวจภูธรอุบลราชธานีได้มีการจัดกิจกรรมบำบัดผู้ติดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน สร้างรูปแบบการดำเนินงานชุมชนเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน มีการบำบัดผู้ติดยาเสพติดตามหลัก CBTX และชุมชนบำบัด ค้นหาปัญหาและการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ติดตามช่วยเหลือฟื้นฟูสังคม ช่วยให้ผู้บำบัดสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในสังคม
ครับผมสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกพิเศษเหล่าสิงห์ครับข้าราชการบำนาญ เป็นผู้ดูแลครับศูนย์ปรากฏตามโครงการการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ซึ่งตร.นะครับเป็นผู้สั่งการมาแล้วก็ได้รับงบประมาณจากปปส.นะครับให้แต่ละโรงพัก ด้วยช่วยกันนะครับดำเนินกิจกรรมนี้นะครับระยะเวลาดำเนินการก็โรงพักละ3 เดือนนะครับ โดย ที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับก็ โดยท่านพลตำรวจตรีสมพศขอมปรางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้กำกับดูแลและท่าน พันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีท่านพันตำรวจโทวิมลบุญมานันท์รองผู้การงานป้องกันและปราบปรามและท่านพันตำรวจโทสราวุธแก้วใส ท่านสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนะครับเป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติทั้งหมดนะครับและก็ได้รับ ความเอื้อเฟื้อจากหน่วยงานต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอโดยท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานสาธารณสุขโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเรือ ท่านก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับมา เปิด โครงการบำบัดผู้ที่ เสพยาเสพติดนะครับเป็นการบำบัดแบบระบบ CBTX นะครับโดยการดำเนินการของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับ และวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางคุณโกสุมรูปช้างนะครับทีมวิทยากรครับจากชุมชน ขยะรีไซเคิลของวัดสารพัดนึกนะครับท่านก็นำทีมงานออกมาช่วย สอนนะครับให้ความรู้กับผู้ที่เข้ารับการบำบัดในวันนี้เกี่ยวกับการแยกขยะรีไซเคิลแล้วก็การผลิตวัสดุนะครับที่เหลือใช้ขยะรีไซเคิลนี้เพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้วก็ยังช่วย เกี่ยวกับการทำปุ๋ยชีวภาพนะครับปุ๋ยชีวภาพก็เพื่อผู้ที่บำบัดจะได้นำไปใช้ ในการชีวิตประจำวันอีกส่วนหนึ่งได้นะครับ กิจกรรมนะเราจะมีมาทุกช่วงนะครับซึ่งเราขณะที่ผู้ที่บำบัดอยู่ในศูนย์ของเราแห่งนี้นะฮะเราจะมีสนับสนุนจาก สำนักสถาบันพัฒนาฝีมือและแรงงานนะครับเราก็จะอบรมเกี่ยวกับพลังงานโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ให้กับ พี่น้องที่มารับการบำบัดนี้ได้รับความรู้ครับแล้วก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะครับเข้ามา ช่วยเสริมนะครับวิชาชีพเกี่ยวกับความรู้ตลอดเวลาที่บำบัดอยู่กับเรานะครับเราจะมีการตรวจคัดกรองจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเรือแล้วก็มีการตรวจปัสสาวะนะครับตาม step ของ CBTX คือตรวจทั้งหมด 16 ครั้งจนกว่าผู้ที่บำบัดนะครับจะ ไม่เสพอีกต่อไปแล้วนะครับเมื่อตรวจครั้งสุดท้ายทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเรือครับก็จะ ได้ออกใบรับรองให้กับผู้ที่บำบัดอีกครั้งหนึ่งครับ ใช่ไหม ครับ
ค่ะในโครงการนี้นะคะดิฉันก็ทำหน้าที่ประสานงานในการนำทีมวิทยากรมาช่วยเหลือในการให้ความรู้กับผู้เข้าบำบัดนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมของสารพัดนึกซึ่งนำโดยท่านประธานคุณโกศลรูปช้างนะคะที่มาในวันนี้ที่เห็นนี่ก็ใช่หมดนะคะที่เห็นนี่ก็ใช่หมดเลยแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการประสานงานกับทางฝ่ายของผู้ประนีประนอมศาลจังหวัดอุบลราชธานีในการที่จะนำมาให้ความรู้ในด้านของกฎหมายแล้วก็ในวันที่ 22 ไวๆนี้นะคะก็ได้ประสานงานกับทีมของศูนย์การสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะในการนำทีมวิทยากรมาในการทำ แผงโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในด้านไฟฟ้าซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าบำบัดอย่างมากเลยนะคะนั่นคือหน้าที่ของเราซึ่งณที่นี้นะคะเราจะเดินทางมาจากอุบล ตั้งแต่เช้าแล้วก็เดินทางร่วมกับการตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจถึง4 ทุ่มถึงได้เดินทางกลับรวมทั้งด้านของการประกอบอาหารเลี้ยงผู้เข้าบำบัดแล้วก็สถานที่ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะคะนอกจากนั้นงานในชุมชนไม่ว่าจะเป็นงานศพงานแต่งงาน งานด้านการจราจรหรือพิธีการเชิญผ้าบังสุกุลก็เป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งของเราด้วยค่ะ
ก่อนอื่นต้นแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันวนิดาอินสมค่ะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเรือ ก็คือมีส่วนร่วมในการที่จะบำบัดในโครงการรักเหนือรักในระดับศีลห้าป้องกันยาเสพติดนะคะ ก็คือเราใช้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือเน้นรักเหนือรักก็คือรักคนตรงหน้าในเวลาปัจจุบันนะคะ แล้วก็ใช้มาตรการสังคมโดยใช้ศีลห้าศีลห้าก็คือเราจะ ให้ผู้เข้าบำบัดก็คือมีรักเหนือรักกับคนตรงหน้า แล้วก็เพียรมีศีลทีละข้อนะคะก็คือข้อที่1ก็คือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เนาะเขาก็จะมีจิตที่เมตตานะคะ ข้อที่2ก็คือเว้นจากการลักทรัพย์วันนี้เขาก็จะร่ำรวยด้วยหลักบุญนิยมที่เขาจะไม่ไปขโมยของคนอื่นนะคะ ข้อที่3ก็คือ ไม่ประพฤติผิดในกามครอบครัวเขาก็จะอบอุ่นนะคะ ข้อที่4ก็คือไม่พูดจาส่อเสียดหรือว่าให้ใคร วาจาดีเป็นที่รักของคนอื่น ข้อที่5นี่สำคัญมากค่ะในการบำบัดเราขอข้อที่5ก็คือไม่กินเหล้าสูบยากาแฟเนาะซื้อหวยแล้วก็ตัวสำคัญก็คือตัวสารเสพติดนี่แหละค่ะเขาติดยาเสพติดเราก็ขอว่าให้รักษาข้อที่5เพื่อถวายพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก็คือรัชกาลที่9พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่10แล้วคือกตัญญูต่อครูศีลห้าของเราก็คืออาจารย์แม่ทันตแพทย์หญิงศรีใบตองบุญประดับนะคะตรงนี้เราก็คือเอามาตรวัดก็คือใช้ศีลห้าบำบัดด้วยรักเหนือรักในระดับศีลห้าค่ะ
สมัครใจมาครับ เพราะว่าอยากห่างไกลจากยาเสพติด อบรมสอนเรื่องธรรมะด้วยครับ สอนศีลห้าแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงครับ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เลี้ยงไก่พันไข่ครับ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวครับ มีการส่งเสริมเรียนรู้อาชีพเกี่ยวกับทำโซลาร์เซลล์ครับ ผู้ที่อยากเลิกยุ่งกับยาเสพติดครับ มาอบรมมีการฝึกวิชาชีพด้วยครับ ครับ ได้รับความรู้ด้วยครับ พี่ๆอสตลที่นี่ก็ใจดีครับ